สวัสดีเด้อจ้าเออ Tutaphafanจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ พบกันอีกแล้วกับเอยเด้อ เบิ่งอากาศดีดีจ้ะเบิ่งคลิปนี้ก็บอกว่า นั่งตากแดดกับเอ้ย Tutaphafanจ้า สไตล์เอ้ย Tutaphafanค่ะ เบิ่งเสื้อแว่นตาก่อน แว่นกันแดดก่อน เลี่ยมตา นี่บ่ค่ะ มื้อนี้อากาศดีแล้วก็มื้อมื้อนึงแล้วมื้ออื่นก็เป็นอากาศดีครึ่งมื้อเพิ่นบอกหั่น ตอนบ่ายๆหรือว่าอัน บ่ายๆเย็นๆตอนแลงๆมันสิเป็นอากาศเปลี่ยนค่ะ ก็มีมื้อนี้กับมื้ออื่นอีกกัน ครึ่งมื้อ ก็เป็นอากาศเย็นลงค่ะ นั่งตากแดดอันสบายๆเนาะค่ะเนาะ ปล่อยจิตเจอให้มันโล่งๆค่ะ อันเลยมันหนักจิตหนักใจก็อย่าไปเอามาอันคิดเด้อผู้ใดก็ได้ปล่อยมันไปค่ะ <coughs> อืมลมก็ ลมเริ่มมาแล้วจ้ะลมพัดเย็นๆล่ะ นั่งอันเฮออัน สมองร่างกายจิตใจให้มันโล่งๆหน่อยจ้ะเนาะ บ่ต้องเยอะค่ะคนเรา สามถึงห้านาทีก็ใช้ได้เอ่ยว่าหั่น บ่แม่นว่าไปตั้งนั่งหมดมื้อหมดเว็นบ่ได้ค่ะ ก็ หาอันช่วงเวลาที่ว่ามันสบายเจอก็นั่งค่ะนั่งแล้วก็พักผ่อนเต็มที่ก็ เอ่ยว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีๆสำหรับร่างกายเด้อค่ะ เป็นการพักผ่อนการทบทวน ว่ามื้อนี้เฮ็ดแต่แด้อัน เฮาได้อันความคิดที่เฮาว่าอยากเฮ็ดนี่ได้ทำแล้วบ่หรือว่าอัน ยังบ่ได้มีแต่เกิดขึ้นหรือว่าอันบ่ได้เฮ็ดแต่เลยซี้ค่ะ มันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนแต่ละหน้าที่การงานเนาะค่ะเนาะชีวิตการครองชีพของคนก็บ่คือกันเนาะเอ่ยว่า อันนี้เอ่ยแฮ่งคิดผู้เดียวเอ่ยดอกว่าเอ่ยก็เอ่ยก็นั่งเอ่ยก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ชีวิตเอ่ยก็เฮ็ดเด้อค่ะทำสวน ทำสวนอยู่เรือนเฮ็ดความสะอาดค่ะกวาดเบอไม้แห้งกวาดเบอไม้ตก เก็บหั้นเก็บนี้ตัดหญ้าตัดกอไม้ตัดแต่งกอไม้แต่ว่าหญ้าอันสนามหญ้านี่เอ่ยบ่ได้ตัดดอกค่ะเพราะว่าแฟนเอ่ยเป็นคนตัดมันมีเครื่องตัดอยู่ ก็นั่งเบิ่งอัน เบอไม้อันปลิวค่ะนำต้นไม้ มีความสุข เบิ่งนกบิน นกบินกาบิน นกแต่ละชนิดเนาะค่ะเนาะ บิน นกตัวน้อยตัวใหญ่ เสียงร้องของนก นกก็ฮ้องเพลงให้ฟังค่ะคุมื้อคุมื้อ ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติมันบ่มีแต่เหลืออันมาเปลี่ยนแปลงเนาะ ถ้าเราบ่ไปทำลายค่ะ เบิ่งดอกไม้บาน เอ้ย ตุ๊กตาก็ได้ เก็บดอกไม้ที่ว่ามันร่วงมันหล่นออก อันนี้ยังบ่ได้ทำซ้ำอีกต้นหนึ่งที่เอ้ยว่าน่ะเอ็ดเมื่อวานนี้ เอ้ยก็เลยมาคุยกับพ่อแม่พี่น้องก่อน เอ้ยก็กินข้าวแล้วเมื่อกี้นี้ค่ะ เอ็ดกับข้าวกิน กินข้าวกับเนื้อกับอันเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอดอะค่ะเนาะ แล้วก็พอดีอันลูกสาวเพิ่นเอาอันของกับข้าวมาเฮอเมื่อวานนี้ ก็เลยบ่ได้เอ็ด มื้อนี้เราเอาไปเสิร์ฟตู้อบเนอะ เอาไปเสิร์ฟตู้อบเอ็ดให้มันแล้วเสีย ก็กินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ออกมาคุยกับพ่อแม่พี่น้อง แฟนเอ้ยก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ต่อค่ะ เบิ่งข่าว อันนั้นมันก็มันเป็นโมเมนต์ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็บ่ได้ไปยุ่งนำเพิ่น เอ้ยก็มานั่งคุยกับอันพ่อแม่พี่น้องอัดคลิปลงคลิปลงน้ำค่ะ ถ่ายวิดีโอลงคลิปว่ามันเอ อันมื้อนี้เราเอ็ดแต่แด่สิค่ะ อันนี้ก็มาเป็นชีวิตของวันของเอ้ย Tutaphafan ค่ะ อันนี้ก็แต่ละมื้อมันก็เอ็ดอีกแบบหนึ่งเสียค่ะ ก็ลางมื้อก็เอ็ดงานเก่าก็เรียซักผ้ารีดผ้าเก็บของค่ะ เก็บของนี่เอ้ยก็เอ็ดลงเยอะอยู่ เพราะว่าของของเอ้ยเอาไว้น่ะมันหลายปี เอ้ยก็เลยมาค้น ก็ถ่ายลงคลิปไปเยอะแล้วล่ะค่ะ ว่าเก็บหมดแล้วก็ยังว่ายังว่ามีอยู่ที่ว่าต้องเก็บอีกนะคะ แต่ว่าพักสักพักสักก่อน เพราะว่ามันอันนั้นเอ้ยก็เลยหยุด แล้วก็ถ้าเผื่อเอ้ยเอ็ดเอ้ยลงเอ้ยจังลงคลิปให้เบิ่งค่ะ แล้วก็มาอันเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เอ็ดกับข้าวเนาะค่ะเนาะ อันเช็กกวาดเรือน อันถูเรือนดูดฝุ่นเนาะค่ะเนาะ งานที่ว่างานเป็นงานบ้านที่ว่ามันเป็นงานของเอ้ยสินะ เอ้ยก็ทำสิ ทำก็มีความสุขค่ะ เรือนซานสะอาดก็รู้สึกว่าสบายใจว่าซั่นนี้ไป จากนั้นก็ดื่มกาแฟนั่งตากแดดค่ะ คุยกับพ่อแม่พี่น้อง อัน อันแต่สันนั่งตากแดด อันดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะ คุยกันเรื่องจิปาถะว่าซั่นนี้ปะคะ จิปาถะคุยหั้นคุยนี้ค่ะ เบิ่งอันกอไม้อันดอกไม้กอไม้อันบานแด่ร่วงแด่น่ะ ลมพัดเนาะค่ะเนาะ มันก็เป็นวิถีชีวิตค่ะ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งค่ะ อันความสุขของแม่บ้านทำงานบ้านอันนี้ก็นะ ก็เบิ่งข่าวนำเพิ่นว่าสิเหลือแด่ข่าวอันในประเทศข่าวอันนอกประเทศค่ะ ก็เบิ่งไปนำค่ะ หมู่เพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นก็บอกว่าตุ๊กตาโตคือบ่เว้าภาษาเนเธอร์แลนด์แด่เพราะว่าเพิ่นอยากติดตาม อยากติดตามอัน YouTube กับเอยค่ะ เอยก็เลยบอกว่าจ้าจะทำอยู่ว่ะเอยก็ได้ จะทำอยู่คิดว่าน่ะทำอยู่ค่ะ เอยก็เลยก็เพิ่นก็บอกเพิ่นอยากอันเพิ่นอยากฟังว่าเอยเว้าแต่เหลอแด่ฟังภาษาบ้านเฮาแล้วเพิ่นว่าหั้นเฮาก็เบิ่งเฮาจนจบ แต่ว่าเฮาเฮาเพิ่นเฮาบ่รู้จัก เอยก็เขียนอยู่ค่ะ แต่ว่าบางครั้งก็มันเป็นภาษาอันท้องถิ่นบ้านเฮาเนาะเพิ่นก็ฟังบ่เข้าใจ นี่แดดเริ่มแดดน่ะเริ่มลับอันหลังคาบ้านละก็พอดีเด้อค่ะนี่จ้ะก็ได้ถ่ายลงคลิปนั่งคุยกับพ่อพี่น้องหน่อยหนึ่งมีความสุขค่ะก่อนอันเข้านอนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็มันก็เป็นนาทุ่มละค่ะ อันนี้หั่นนานาทุ่มละจักหน่อยก็มันก็บ่มืดไวดอกค่ะเพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนอยู่ มันก็เป็นอากาศดีค่ะ แต่ว่าบ่แน่มื้ออื่นอาจตอนแลงๆอาจสิมืดเร็วก็ได้เพราะว่าอากาศเปลี่ยน ถ้าว่าอันอุณหภูมิมันบ่เปลี่ยนไปเนาะค่ะเนาะอันลมบ่พัดไปทางอื่นซี้นี่นะ อันนี้ก็เอ้ยก็คุยนำก็ก็ต่างต่างอยากกันต่างคุยนำกันผ่อนคลายอารมณ์เนาะจ้ะเนาะแดดก็ลับพอดีนี่ค่ะ นกก็ฮ้องล่ะ อันนี้ก็แบบสไตล์เอ้ย Tutaphafan ค่ะ คลิปนี้ก็บอกว่าไงคะนั่งตากแดดณสวนหลังบ้านค่ะ นี่วันนี้ก็จะตากลมเจ้าน้อยก็มันเย็นเอ้ยก็เข้าเหียน ก็คือพ่อแม่พี่น้องมีความสุขเยอะๆค่ะ นอนหลับฝันดี เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อเจอกันมื้ออื่น เอาค่ะ สวัสดีเด้อจ้าเบิ่งลมบ่แม่พี่น้องบ่แม่นมีแฮงมีแฮงลมพัด วิน เอาส่ำนี้เด้อ สวัสดีจ้า